อันนี้นะคะก็ทาครีมบำรุงเสร็จแล้วนะคะแล้วก็แต่เรียกว่ากันแดดแล้วก็แต่งหน้าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอผมหมาดๆหน่อยจะไปเป่าแล้วนะคะ เพราะว่าหัวเนี่ยเป็นหัวที่ผมยาวมากนะ ผมหนักมากนะคะครูก็เลยออกมาเดินชมต้นไม้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ชมต้นไม้ก่อนนะคะชมสวนนะคะ อันนี้คือสวนเขาสวยมากนะคะ สวนเขาสวยมาก แล้วก็เป็นสวนที่เรียกว่านักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวในโรงแรมนี้ได้นะคะ ครูจำชื่อทวีสินนะคะ ทวีสิน นะคะ ก็จะเป็นแบบ นี้เราก็จะ นอนกันอยู่ที่ชั้นสองนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นสระน้ำ นะคะ ธรรมชาตินะคะธรรมชาติ ธรรมชาติ อากาศดีนะคะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศยังดีอยู่ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไปเมื่อเช้านี้ค่ะ แล้วก็เป็นฝนที่ตกหนักด้วยนะคะ ฝนตกหนักด้วย ก็เลยทำให้อากาศนั้นยังเหมือน เอ่อ ยังชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้รีแลกซ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเดินทางแล้วนะคะ เมื่อคืนก็สอนนักเรียนถึงเที่ยงคืนไปเลย ไม่รู้จะขยันขนาดไหน อืม ครูเป็นคนตื่นสายจริง แต่ครูไม่ได้เป็นคนขี้เกียจนะ <laughs> นะคะตื่นสายต่อไปต่อไปอาจจะตื่นเช้าก็ได้นะคะ เพราะสนใจเรื่องการเรียนโยคะนะคะคนเรียนโยคะเขาจะตื่นเช้ากันนะคะ แต่ครูเมื่อก่อนครูจะทำงานดึกเนาะเออติดเป็นนิสัยนะคะ โอเค ชมสวนกันแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปเป่าผมก่อน บ๊ายบาย